สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับวันนี้พบกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับ กับ โอ้โหกับเหรียญหล่อนะเหรียญหล่อพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับนั่งบนโอ้โหเขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าประทับสัตว์หล่อนะครับเหรียญนี้นะครับจัดสร้างเมื่อปี สองห้าสามสี่นะครับอายุครบเจ็ดรอบนะครับหลวงพ่อเชิญนะผมมีตัวอย่างวันนี้โอ้โหมีทั้งหมดเจ็ดพิมพ์นะครับอ่ะพิมพ์แรกพิมพ์แรกนี่ครับพิมพ์แรกครับรุ่นนี้เป็นหลังยันนะครับนี่ครับเป็นเป็นเหรียญหล่อนะครับนี่เหรียญหล่อนะองค์แรกเป็นนี่ครับนั่งบนครุฑครับฐานครุฑครับครุฑนะพญาครุฑด้านหลังก็เป็นหลังยันนะครับหลังยันนี่ หลังยันโอ้โหหลังยันอย่างนี้นี่ครับเป็นยันของหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองเนี่ยโอ้โหเป็นลูกศิษย์หลายๆเกจินะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อปานหลวงพ่อจงนะครับ นี่มาต่อไปครับต่อไปพิมพ์อะไรต่อเมื่อกี้เราโชว์เป็นนี่พิมพ์หนุมาน พิมพ์หนุมานก็มีข้างหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับหลังยันเหมือนกันนี่ นี่เป็นพิมพ์หนุมานนะครับข้างหลังเหมือนกันหมดเลยนะครับกล่องนี่ดูกล่องดูกล่องกล่องเก่าเลย โอ้โหมาแบ่งปัน เอฟ ซี เอฟ ซี ปิดกันไปได้เยอะหลายองค์แล้วนะครับสำหรับหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะต่อไปนี่โอ้โหพิมพ์ปลากัดก็มาครับนี่อันนี้เป็นพิมพ์ปลากัดนะครับ พิมพ์ปลากัดเสร็จพิมพ์อะไรต่อดีเป็นพิมพ์โอ้โหนี่พิมพ์แพะนั่งบนแพะใช่ไหมครับโอ้ยพิมพ์แพะสวยอะ เฮ้ยพิมพ์แพะสวยดิ อ๋อมีอักขระเลขยันข้างบนแต่ละอันก็เหมือนกันไหมครับดูแป๊บนะขอดูขอสังเกตก่อน อ๋อนี่เหมือนนะแต่แพะไม่เหมือนครับดู แพะเป็นหลังยันอีกรูปแบบหนึ่งนะนะครับเป็นไข่ปลาบนฐานด้วยข้างหลัง ข้างหลังเป็นยันเหมือนกันนะครับอ่ะต่อไปอะไรต่อเป็นนี่ ขี่ไก่ทรงขี่ไก่นะครับอันนี้ยันสี่ตัวเลยแล้วก็มีขี่อะไรขี่นกนี่นั่งนกขี่บนนกนะครับสุดท้ายเป็น ขี่โอ้โหขี่เม่น นี่ครับหลวงพ่อเชิญนะใครสนใจติดต่อมาได้นะครับมีมากมายหลากหลายรุ่นนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ